โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานรับรายได้จาก YouTube นะครับซึ่งตอนนี้ YouTube เขาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับ ปุ่มที่ขึ้นตรงนี้นะครับเวลาเราดู YouTube เนี่ยก็สามารถคลิกแล้วก็ เหมือนคนอื่นดู YouTube เราใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะขอบคุณเราอาจจะให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆด้วยการ มอบเป็นเงินอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราจะต้องทำการเปิดใช้งานก่อน นะครับถึงจะขึ้นตรงนี้นะครับก็ให้เราไปหลังบ้านของ YouTube เรานะครับ คลิกที่โลโก้ตรงนี้นะครับโปรไฟล์แล้วไปที่ YouTube Studio นะครับ โอเคมันจะมาที่หน้า แดชบอร์ดของช่องเรา นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราดู ซ้ายมือนะครับที่สามารถเลื่อนได้นะครับให้เรามาคลิกตรงคำว่าการสร้างรายได้นะครับ โอเคคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราจะเห็นครับนี่ Super ที่มันเขียนว่าซูเปอร์นะครับให้เราคลิกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ Super Chat หรือ Super Sticker หรือ Super Thanks นะเป็นวิธีใหม่ๆที่แฟนๆจะได้สนับสนุนช่องของเรา นะครับเราก็ต้องทำการกดเริ่มต้นใช้งานก่อนนะครับ กดเสร็จแล้วอ่านรายละเอียดนะครับฟีเจอร์แบบ ชำระเงิน นะครับเลื่อนลงมานะครับเราต้องเลื่อนมาให้สุดก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะให้เรากรอก ชื่อเต็มอีเมล ชื่อบริษัท นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยติ๊ก ถึงจะกดยอมรับได้นะครับ อันนี้ผมจะต้องระบุชื่อเต็มนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ โอเค อีเมลก็อาจจะเป็น อีเมลของช่อง YouTube เราเลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับชื่อบริษัท ก็เอาเป็นชื่อช่อง YouTube เราเลยนะครับ ชื่อช่อง YouTube เราเลยตามตรงนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ให้ทำการกดติ๊ก นะว่าเราได้อ่านทำความข้อตกลงนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ เปิด การใช้งานการสร้างรายได้จาก Super Chat Super Sticker หรือ Super Thanks นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้เราก็ลองไปดู นะคลิปวิดีโอ ของเรานะครับว่ามันขึ้น ปุ่มอะไรหรือเปล่านะครับ ลอง refresh สักหนึ่งครั้งนะครับบางทีมันอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับก็ต้อง รอสักนิดนะครับ โอเคอาจจะต้อง ใช้เวลานะครับอันนี้ก็คือเราเปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อไปเวลาเราลงคลิปอะไรก็แล้วแต่เวลาคนอื่นเขามาดูคลิปของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุน เงินสนับสนุนช่องเรานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับถ้ามีประโยชน์ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ